大家好สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน第二课นะคะ你想当什么你想当什么อ่าเรื่องนี้นะคะคำถามนี้เขาบอกว่า你想当什么เธออยากจะเป็นอะไร เด็กๆรู้ไหมคะมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตใช่ไหมคะเด็กๆทุกคนมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรกันบ้างคะอ่าเราชื่อมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพมาฝากเด็กๆนะคะอ่ะคำที่หนึ่งนะคะคำที่หนึ่งเลยเป็นอาชีพที่เหล่าชื่อกำลังเป็นอยู่นะคะก็คือคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อนะคะคำว่าเหล่าชื่อแปลว่าใครคะหยางเหล่าชื่อนั่นเองคุณครูนะคะเหล่าชื่อแปลว่าอาชีพครูค่ะนะคำต่อไปนะคะ军人军人นะคะ军人อ่าเป็นทหารนะคะ军人ใครอยากจะเป็นทหารคะเด็กผู้ชายหลายคนอยากจะเป็นนะคะอ่าอาชีพต่อไปนะคะ警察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 คือใครคุณตำรวจค่ะใครอยากจะเป็นตำรวจบ้างคะอ่าต่อไปนะคะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะอ่านว่า医生医生医生คุณหมอนะคะ医生คุณหมอนะคะใครที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะคะก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่ว่าโตมาเนี่ยจะได้มีอาชีพเป็นคุณหมอช่วยเหลือคนอื่นนะคะอ่าอีกอาชีพหนึ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันมากๆนะคะคือ商人商人นะคะคือนักธุรกิจนั่นเองนะคะก็จะมีเงินมากมายเลยนะคะโอเคเด็กๆเราไปดูคำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะอ่าคำที่หนึ่งเลยอ่านว่า长大长大นะคะ长大แปลว่าโตนะคะโตนะคะหรือว่า长大แปลว่าโตขึ้นนะคะโอเคต่อไปคำว่า后后นะคะแปลว่าหลังนะคะ后ก็คือหลังนะคะฉะนั้น长大后นะหลังจากที่เราโตขึ้นนะคะตังตังนะคำว่าตังนี้นะคะแปลว่าเป็นนะคะเป็นในนี้หมายถึงว่าอาชีพหรือว่าฐานะอะไรต่างๆนะคะอ่ะจะใช้คำว่าตังนะคะต่อไปจิงช้าจิงช้าคุณตำรวจนะคะคำต่อไป医生医生คุณหมอนะคะ医生คุณหมอ为什么为什么ทำไมอ่าทำไมถึงจะเป็นอาชีพนี้นะคะฉะนั้นคนถามก็จะถามว่า为什么为什么ถ้ามี为什么มีคำว่าทำไมก็ต้องมีเพราะตามมาด้วยใช่ไหมคะอ่าคำว่าเพราะภาษาจีนพูดว่ายินเว่ยยินเว่ยนะคะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะปังจู่ 帮助นะอ่านตามเหล่าชื่อตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ长大长大长大后后后นะคะ当当当警察警察警察医生医生医生为什么为什么为什么因为因为นะคะ帮助帮助อ่าต่อไปเรามาเรียนรู้ประโยคคำถามง่ายๆนะคะที่เราจะใช้ถามเกี่ยวกับอาชีพนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะประโยคคำถามง่ายๆที่เราชื่อนำมาฝากนะคะอ่าการถามนะคะ你想当什么你想当什么เรามาแปลทีละตัวเลยนะคำว่า你นะ你ก็แปลว่าเธอใช่ไหมคะ想想แปลว่าอยากนะคะต่อไปตั้งคำว่าตั้งก็แปลว่าเป็นนะคะ什么แปลว่าอะไรนี่แปลตรงตัวเลยนะประโยคนี้你想当什么你想当什么เธออยากจะเป็นอะไรเธออยากจะเป็นอะไรนะคะอ่าถ้าเขาถามมาแบบนี้ถามหนีให้ตอบเป็นอะไรนะ ถามหนีตอบวอค่ะอ่าเขาถามหนีแล้วก็ตอบว่าวอเนาะ你想当什么你想当什么เวลาเราตอบเราจะตอบว่า我想当นะคะ我想当ตามด้วยอาชีพที่เราเรียนมานะคะอ่าอย่างเช่น我想当医生นะคะ我想当医生ฉันอยากจะเป็นคุณหมอนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเด็กๆไปดูบทเรียนของตัวเองนะคะเปิดหนังสือไปหน้าที่เป็นบทเรียนนะคะ มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนคุยกันนะน้องผู้หญิงถามว่า小明长大后你想当什么小明长大后你想当什么นะคะ小明ก็คือ小明นั่นเอง长大后นะคะโตขึ้นนะคะโตขึ้น你想เธออยากตั้งเป็น什么อะไรนะคะประโยคนี้小明长大后你想当什么小明โตขึ้นเธออยากจะเป็นอะไรเหรอนะคะ อ่า小明ตอบว่ายังไง小明ตอบว่า我想当警察我想当警察小明อยากจะเป็นอะไรคะอยากจะเป็นตำรวจใช่ไหมคะ警察小明ก็ถามกลับว่า你呢你呢你呢แล้วเธอล่ะแล้วแกล่ะนะอ่าเขาเป็นเพื่อนกันนะอ่า ดูซิน้องผู้หญิงตอบว่ายังไง น้องผู้หญิงบอกว่า我想当医生我想当医生ฉันอยากจะเป็นคุณหมอนะฉันอยากจะเป็นหมอนะคะอ่าแล้วอะไรคะ น้องผู้ชายก็เลยงงไงทำไมถึงอยากจะเป็นหมอใช่ไหมคะก็เลยถามออกมาว่า为什么你想当医生为什么你想当医生为什么นะคะแปลว่าทำไม นี่เธอ想นะคะอยากตั้งเป็น医生หมอ为什么你想当医生ทำไมถึงถึงอยากจะเป็นหมอหรอนะคะ อ่าดูซิน้องผู้หญิงตอบว่ายังไง因为นะคะ可以帮助别人因为可以帮助别人因为แปลว่าเพราะนะคะ可以นะคะสามารถ帮助ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ别人คือคนอื่นเนาะ因为可以帮助别人นะคะเพราะฉันอยากจะช่วยเหลือคนอื่นไงนะทุกอาชีพที่เราอยากจะเป็นน่ะเราจะต้องมีเป้าหมายและเราจะต้องมีเหตุผลที่เราอยากจะเป็นด้วยนะคะเหมือนยังเราชื่อไงอยากจะเป็นเหล่าชื่อเพราะว่าอยากจะสอนเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะโอเคยังเหล่าชื่อก็นำมาฝากเพียงเท่านี้แล้วเจอกันบทต่อไปนะคะ谢谢大家再见。